ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทาสี Strato Metallic Organza โดยใช้ Piccolo ทู by SUZUKA กันนะครับ โดยในกล่องจะประกอบไปด้วย Primer หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ถัง Texture Coat หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ถัง อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการมีดังนี้ หนึ่ง ลูกกลิ้งทาสีทั่วไป สอง เกรียงฉาบสแตนเลส สาม Piccolo ทู by SUZUKA สี่ กระดาษทรายน้ำเบอร์ หกร้อย เราจะเริ่มต้นจากการใช้ลูกกลิ้งทาสีทั่วไป ชุบ Primer แล้วทาให้ทั่วทั้งพื้นผิว ทิ้งไว้ให้แห้ง สามสิบ นาที หลังจากนั้นเราจะลง Primer ซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยหลังจากการทา Primer ในรอบที่สอง แห้งเรียบร้อย เราจะใช้กระดาษทรายน้ำเบอร์ หกร้อย ขัดพื้นผิวให้ทั่วจนเรียบเนียน หลังจากนั้นเราจะมาลง Texture Coat กันนะครับ รอบแรกให้ใช้เกรียงฉาบสแตนเลสฉาบ Texture Coat ให้ทั่วทั้งพื้นผิว จากนั้นใช้ Piccolo ทู by SUZUKA สร้าง Texture ลงบนพื้นผิวในลักษณะตามคลิปวิดีโอ ทิ้งไว้ให้แห้ง สามสิบถึงสี่สิบ นาที จากนั้นเราจะมาลงในรอบที่สอง โดยใช้เกรียงฉาบสแตนเลสฉาบ Texture Coat ให้ทั่วทั้งพื้นผิวอีกหนึ่งรอบ จากนั้นใช้ Piccolo ทู by SUZUKA สร้าง Texture ลงบนพื้นผิวในลักษณะตามคลิปวิดีโอ ทิ้งไว้ให้แห้ง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ